สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วิทยาศาสตร์ป .5 นะครับ วันนี้มาในหัวข้อเป็นเสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรตอนที่1นะครับ เป็นต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ มาทวนความรู้เดิมกันก่อนนะครับ เสียงดังเสียงค่อยนะ ไม่ใช่เสียงสูงเสียงต่ำแยกออกจากกันนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะเอามาปนกันเลย เวลาทำข้อสอบเนี่ยมาปนกันแน่นอน เสียงสูงเสียงต่ำไม่ใช่เสียงดังเสียงค่อยนะ เป็นคนละคำกัน ให้แยกออกจากกันโดยชัดเจนนะครับสองอันนี้คนละอย่างกันนะครับ มาดูเสียงสูงเสียงต่ำมันก่อน เสียงสูงเสียงต่ำเราเรียนไปแล้วจากคาบก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องของการทดลองที่ใช้ไม้บรรทัด แล้วก็ใช้น้ำนะครับ ยิ่งไม้บรรทัดสั้นๆ หรือว่าใส่น้ำน้อยๆในแก้วนะเคาะออกมาจะได้เสียงสูงเนาะแต่ถ้าไม้บรรทัดยาวๆ หรือว่าน้ำในแก้วเต็มเลยมวลเยอะๆนะครับ ตัวใหญ่ๆเนาะจะได้เสียงทุ้มหรือเสียงต่ำนะครับ ในที่นี้เสียงสูงเสียงต่ำเราจะพูดถึงความถี่นะครับ ความถี่เนาะอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเส้นความถี่เสียงนะครับ ซึ่งเสียงสูงเสียงต่ำจะมีหน่วยของมันด้วยนะครับ อย่างเช่นเราเรียนเรื่อง การวัดเนาะหน่วยเป็นเซนติเมตรเนี่ยในคณิตศาสตร์ ถ้าเรียนเรื่องแรงหน่วยเป็นนิวตันนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำก็มีหน่วยของมันเหมือนกันนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับเฮิร์ตซ์ ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัว H นะครับ แล้วก็ตัว Z เล็กนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ เป็นเรื่องของความถี่เนาะแต่เรื่องที่เรียนไปจากคาบที่แล้วเป็นเสียงดังเสียงค่อยนะครับ เป็นคนละคำกัน เสียงดังก็คือพูดเสียงดังๆเนาะเสียงค่อยก็กระซิบเบาๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของพลังงานเนาะเกี่ยวข้องกับพลังงานโดยตรงนะครับ เสียงดัง เกิดจากการที่พลังงานเสียงสูงนะครับ มันก็เลย พลังงานมากๆนะครับทำให้เกิดเสียงดัง ส่วนเสียงค่อยเนี่ย มันก็จะเกิดจากพลังงานน้อยพลังงานต่ำลงมานะครับ จึงเกิดเสียงค่อยนะครับ ซึ่งหน่วยวัดเสียงที่เป็นเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นเดซิเบล ห้ามจำสลับกันนะ หน่วยเสียงดังเสียงค่อยมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ ตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัว D D เล็กนะครับ กับ B ใหญ่นะครับ เสียงสูงเสียงต่ำเป็นเฮิร์ตซ์ เสียงดังเสียงค่อยเป็นเดซิเบลครับ ห้ามจำสลับกันนะ จากคาบที่แล้วนะครับจำลูกแซกได้ไหม ครูเขาในคลิปเอาลูกแซกขึ้นมาเนาะ เรื่องเสียงดังเสียงค่อยนะครับ ถ้าอยากได้เสียงดังมากจะต้องเขย่าลูกแซกด้วยแรงมากๆนะครับก็จะเกิดพลังงานมากนั่นเอง แต่ถ้าอยากได้เสียงค่อย เสียงค่อยก็เขย่าลูกแซกเบาๆน้อยๆนะครับก็จะได้เป็นพลังงานน้อยเนาะการทดลองของเขาคือให้เอาคลิปใส่ไปในกล่องแล้วเขย่าดูถ้าเขย่าด้วยแรงมากๆเนี่ยพลังงานมากๆเนี่ยก็จะเกิดเสียงดังนั่นเองนี่เป็นเรื่องของเสียงดังเสียงค่อยซึ่งมีหน่วยเป็นเดซิเบลครับ ส่วนวันนี้เรายังอยู่ที่เสียงดังเสียงค่อยเหมือนเดิมนะครับเป็นภาระงานเนาะ ดูที่หัวกระดาษเช่นเดิมนะครับวันนี้วันที่11สิงหานะครับภาระงาน1แผ่นแผ่นเดียวเอง แล้วเอาข้อมูลที่ไหนมาตอบล่ะเราจะยังคงใช้คลิปจากสสวทนะครับไปที่ YouTube นะครับเสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรตอนที่1นะครับพิมพ์ลงไปคลิปวันนี้ของสสวทเป็นคลิปเดิมจากคาบก่อนนะครับครูอยากให้นักเรียนดูซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ภาระงานเป็นภาระงานใหม่นะครับใช้คลิปเดิมตอบภาระงานใหม่นะครับทบทวนความรู้อีกสักครั้งหนึ่ง จากคลิปเดิมแล้วไปตอบในภาระงานนะครับนักเรียนก็จะทำภาระงานได้นั่นเอง ถ้านักเรียน ไม่อยากพิมพ์ค้นหานะครับก็เช่นเดิมนะครับเลื่อนลงไปใต้ลิงก์นี้นะครับครูก็จะพิมพ์ลิงก์เรียนเข้าไปนะครับถ้าหาไม่เจอในกรณีที่เป็นโทรศัพท์นะครับ เธอก็จะต้องคลิกสามเหลี่ยมก่อนนะครับกดเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอลิงก์เข้าเรียนนั่นเองเนาะแต่ถ้าเป็น คอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับคาบเรียนนี้เนาะในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีใบงานแผ่นเดียวนะครับเป็นภาระงาน ทำให้เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไปครับสวัสดีครับนักเรียน